ปลาไปน้ำขุ่นฟักเลยเฮีย กัดเขา สัตว์เอ้ยดูดิ กัดอยู่กับที่เฮีย อ้าวไอ้มันตับกูเป็นไรเนี่ย <laughs> ไม่เอาปลาเฮ้ย กัดเนี่ยเอ้ยดูดิแม่งไม่กัดไอ้เหี้ย โดนไหมบอล มันตั้มอุ้ยกล้องเอียง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่รู้ กล้องเมื่อกี้เอียงไม่รู้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไซส์สวยครับเจ้ามันตับ มันตึบมันตับ ใครว่าอยู่ฝั่งนู้นนะ <laughs> โอเคครับผม เจ้ามันตับนะครับ มิดเลย โอ้ยตะคิว อู้ อุ้ยปากพังเลย ปากฉีก โอ้ยปากฉีกเลย น่าสงสารมันอะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมันอ้วน <laughs> โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ามันตับครับ สุดยอดมากครับ